แคมเปญจอ login แอปพลิเคชันนะคะผ่านตัว Facebook
ง่ายๆเลยครับ
ยากที่สุดแล้ว ยากที่สุดแล้วนะฮะเอา
เป็นหลุมลึกเสร็จแล้วนะครับ ใช้เท้าเนี่ยนะครับวนหลุมให้มันกว้างที่สุด เท่าที่เราจะทำให้มันกว้างได้นะครับนะเป็นพื้นที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ 300 อันตรายอื่นมีไหมสำหรับการปลูกป่าเลนไม่ลึกนะครับ ครั้งอย่างที่สองที่ทำก็คือ
เตรียมนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
พี่บ้านเราพี่อุ๋ยหน่อยค่ะ มันลอย
มีความสนุก
คว่ำลงเลยฮะคว่ำเลยคว่ำเลย
เอาวันเก็บยางเลยเลี้ยวขวาเลยนะครับ
เก็บไว้กันนิดนึงนะครับมา เป็นภาพความทรงจำนะครับเป็นภาพความทรงจำนะครับที่วันนี้ชาวทรูเราร่วมมือกับทางชุมชนนะครับ
ไม่ลงครับ ใส่ไปเป็นพ็อป เอาตีนแตะนิดเดียวถ่ายรูป
ที่อยู่ปีสอง
เดี๋ยวขวาเข้าสะพานได้เลยนะครับ
พี่ตาลเงยหน้านะคะหนึ่งสองสาม
ในอีกข้างอยู่นู่น นู่นอีกข้างอยู่ตรงต้นนะ
ครับก็ในส่วนของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญด้านความยั่งยืนของกลุ่มทรูนะครับเรามีเป้าหมายความยั่งยืนทั้งหมด 12 ด้าน หนึ่งในด้านนั้นก็คือเรื่องของการรักษาระบบนิเวศครับวันนี้ได้มีโอกาสมาที่บางปูได้เห็นศักยภาพของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะแล้วก็ได้เห็นความแข็งขันของชุมชนแล้วก็ วันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารกลุ่มทรูที่ดูแลพื้นที่จังหวัด Samutprakan ด้วยนะครับที่ มีความเชื่อมโยงกับชุมชนได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการนำเทคโนโลยี มาถ่ายทอดให้กับชุมชนด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้ ที่เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยได้อย่างมาก โดยเฉพาะการเรียนรู้ผ่าน V-Room ผ่านระบบทางไกลรวมถึงด้านสุขภาพที่เรื่องของ V-Health นะครับ วันนี้ครับบางปูมีความพิเศษ นอกจากมีปูเยอะสมชื่อบางปูแล้วยังเป็นที่ที่เป็นแหล่งรวมของความหลากหลายจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชหายากไม้โกงกาง ทั้งแสม ดำแสมขาวแสมทะเล ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการกรองนะครับของที่อาจจะมาจากภาคอุตสาหกรรมด้วย วันนี้เราปลูกต้นไม้เราปล่อยปู แล้วก็ยังให้ความรู้กับชุมชนด้วย ถือว่าเป็นโครงการที่ ดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้นะครับ กลุ่มทรูก็สัญญาว่าเราจะเดินหน้าด้านความยั่งยืน แล้วก็การสร้างสมดุลของสิ่งแวดล้อมและชุมชน เพื่อเป้าหมายในการเข้าสู่การเป็นองค์กรที่ carbon zero สุทธิเป็นศูนย์นะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญครับ ขอบคุณครับ